พาไปดูอีกเรื่องน่าสนใจเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของทหารใหม่
ใช่แล้วค่ะเป็นเรื่องของเงินเดือนแรกของน้องทหารใหม่มณฑลทหารบกที่
นะวันนี้
37 ออกแล้วค่ะ รีบโอนให้ครอบครัวเลยทีเดียวนะคะ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระทางบ้านผ่านแอปพลิเคชันค่ะ หน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ 37 สนับสนุนน้องทหารใหม่โอนเงินเดือนเดือนแรกให้ทหารใหม่แล้วนะคะ หลังจากดำเนินการแจกจ่ายบัตร ATM และทำการเปิดแอปพลิเคชัน บัญชีธนาคารในโทรศัพท์มือถือให้กับทหารใหม่ ผลัดที่ 1/67 ที่ได้รับเลือกในเดือนนี้เป็นเดือนแรกค่ะ และให้ทหารใหม่ทำการโอนเงินเดือนเดือนแรกเนี่ยให้กับครอบครัว เพื่อเป็นการช่วยเหลือจุนเจือครอบครัว แบ่งเบาภาระของครอบครัวค่ะ และเพื่อให้ทหารใหม่เนี่ยได้มีความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวจากเงินเดือนเดือนแรกที่ได้จากการเข้ามารับราชการทหารค่ะ
ทั้งนี้นะครับทหารใหม่ผลัดที่ 1/67 รู้สึกดีใจและก็ตื่นเต้นนะครับแล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวจากเงินเดือนเดือนแรกที่ได้จากการเข้ามารับราชการทหารและรู้สึกขอบคุณผู้บังคับบัญชาที่ใส่ใจให้ความสนใจดูแลทหารใหม่ผลัดที่ 1/67 เป็นอย่างดีด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ เขามีความใส่ใจในเรื่องของ